ครับสวัสดีครับก็สวัสดีเย็นวันที่ยี่สิบสามนะครับก็มีลูกชายปืนลมนะครับ วัยห้าหกเดือนมาแนะนำหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปืนลมเล็กบวกพระจันทร์เสี้ยวนะครับ ก็สายนี้ผลงานชัดเจนนะครับอายุอยู่ที่ห้าหกเดือนนะครับ อยู่ที่ สองจุดสอง กิโลนะครับรอยชนก็อยู่ประมาณ สองห้าสองหก นะครับแต่อายุยังน้อยนะครับ เอาไปเลี้ยงเอาไปชำอีกประมาณสักเดือนสองเดือนนะครับใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าผลงานชัดเจนนะครับสำหรับเจ้าปืนลมเล็กนะครับสายนี้ก็เป็นสายพระจันทร์เสี้ยวนะครับส่วนสายแม่นะครับ ก็สนใจก็ทักทายมาได้นะครับที่ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สาม ห้า สอง แปด สอง นะครับ ก็ผลงานชัดเจนนะครับสำหรับเจ้าปืนลมเล็กนะครับ ตัวนี้ก็ครบเครื่องนะครับ ก็ ชมอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็น พ่อเป็นลูกชายแดงหล่อนะครับส่วนแม่ก็เป็นสายดำเทพลีลานะครับ อายุห้าเดือนนะครับอยู่ที่สองกิโลนะครับรอยชนก็สองห้าสองหกนะครับ รอยกลางๆนะครับ ไก่เพิ่งจับขึ้นฝูงมานะครับก็เอาไปเลี้ยงเอาไปชำนะครับ สนใจก็ทักทายมาได้นะครับที่ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สาม ห้า สอง แปด สองนะครับ ก็ แบ่งตัวละ สามพัน นะครับรวมจัดส่งนะครับก็ชื่นชอบก็ทักทายมาได้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ